นะครับพูดง่ายๆคือขยักหัวเนี่ยขยักหัวเนี่ยนะครับมันบานออกเพื่อเป็น ที่ตวงน้ำออกมา เพราะเวลาเรา ผสมพันธุ์ถูกไหมครับมันก็เข้าออกเข้าออกงั้นวิธีการที่ตัวผู้ตัวเนี้ยคือคนคนนี้ผู้ชายคนเนี้ยจะเอาอสุจิเข้าไปในนั้นให้ได้ เวลาเข้าไป ต้องเอาน้ำทั้งหมดออกไปให้มากที่สุดเตรียมตัวที่จะพ่นของตัวเองเข้าไปให้เยอะที่สุดในที่สุดแล้วอสุจิตัวเองจะมีโอกาสที่จะผสมพันธุ์ติดนั่นเอง แค่นั้นเองตลกไหม พูดง่ายๆก็คือการที่เรามีร่องขยักตรงนี้ก็เพราะว่าให้อสุจิเรามีโอกาสสูงในการไปผสมพันธุ์ให้ติดนั่นเอง เราก็มานั่งคิดแต่เราเข้าใจตรงนี้ละแสดงว่ามนุษย์เราผสมพันธุ์ไม่เลือกหน้าใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถูกไหมครับ ก็เป็นไปได้ในสมัยก่อนเป็นล้านล้านปีถูกไหมครับเป็นแสนปี เราเพิ่งมีระบบการแต่งงานเราเพิ่งมีระบบครอบครัวจริงๆไม่กี่พันปีแต่ก่อนหน้านั้นเป็นหมื่นปีแสนปีเรายังวิ่งแก้ผ้าในป่าอยู่เลยแล้วเราจะสนใจไหมว่าเฮ้ยอันนี้แฟนกูนะอันนี้ลูกกูนะถูกไหมครับงั้นแล้วเนี่ยการที่ตัวผู้ คนคนนั้นจะสืบพันธุกรรมเขาให้ดีเขาต้องมีหัวที่ บาน แล้วเป็นขยักลึกๆแล้วเขาจะแพร่พันธุ์ได้มากที่สุดทุกวันนี้พันธุ์ของเขาเลยกระจายทั่วโลกเราเลยมีขยักที่หัวน้องชายกันทุกคนแล้วหลายคนมีขยักใหญ่มากหัวเห็ดคนชอบมากแปลกไหมครับนี่เหตุผลมีแค่นี้เองดีไหมครับงั้นแล้วอยากรู้สาระดีๆแบบนี้ติดตามช่องอาจารย์อาจารย์จะมาบอกให้เราจะได้เข้าใจเป็นความรู้จะได้ไม่งมงายถูกไหมครับแล้วจะได้ไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไร้สาระใต้สะดือมันเป็นทฤษฎีที่เราต้องเข้าใจร่างกายตัวเองจะได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องโอเคนะครับครับสวัสดีครับ